ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนปั้มแชร์นะครับ Facebook เนาะ อ่า แชร์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสอนเพื่อนๆกันเลยนะครับ อ่า อย่างแรกนะครับเข้า Google นะครับ มีเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอส นะครับ เอ่อ เว็บไซต์อยู่ตัวแรกเลยนะครับ ให้กดคลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้ามานะครับ ก็มีชื่อผู้ใช้งานกรอกนะครับ แล้วก็รหัสผ่าน อ่า สำหรับใครมีแล้วนะครับ ให้เข้าไปได้เลยนะครับ ใครยังไม่มีนะครับ มาสมัครสมาชิกตรงนี้ อ่า พอกดมาแล้วนะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้งาน อีเมล ชื่อจริง นามสกุลนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกทีเนาะ อ่า แล้วก็พอกรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ติ๊กสองช่องนี้นะครับ เพื่อทำการสมัครสมาชิกนะครับ พอสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ระบบกันได้เลย อ่า ตอนนี้ผมก็อยู่ในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม แล้วนะครับ อันนี้ เลื่อนลงมานะครับ ก็เจอหัวข้อหมวดหมู่กันนะครับ อ่า หมวดหมู่ก็มี Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ แต่ก็มีหัวข้อย่อยให้เลือกอีกมากมายเลยนะครับ อันนี้ ก็เพื่อนๆก็เลือกกันได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาแชร์โพสต์ Facebook อันนี้นะครับ วันนี้ เลือกหมวดหมู่ตรงแชร์โพสต์ Facebook นะของผมนะ อ่า แล้วก็การบริการนะครับ ก็จะมีเพื่อนเลือกอีกนะครับ ก็จะมีแชร์โพสต์นะครับ ความเร็วนะครับ แล้วก็ชั่วโมง อะไรต่างๆนะครับ เพื่อนๆอ่านได้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาอันแรกแล้วกันนะครับ แชร์โพสต์ความเร็วนะครับ อันนี้ อ่า พอเลือกแล้วนะครับ ก็คำอธิบายขึ้นมานะครับ ให้อ่านให้เรียบร้อยนะครับ ตรงคำอธิบายนะ เพื่อเป็นการสั่งซื้อไม่ผิดพลาดเนาะ อ่า ตรงลิงก์นะครับ หัวข้อลิงก์นะครับ ให้ก๊อปลิงก์ได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ ว่าทำยังไงเนาะ ก็ให้กดมาที่วันที่และเวลาของโพสต์นั้นนะครับ แล้วก็ปรับโพสต์เป็นสาธารณะนะครับ ตลอดเวลาเนาะ แล้วก็ก๊อปลิงก์ด้านบนมาได้เลยนะครับ แล้ววางเลย อ่า พอวางแล้วนะครับ ก็มาดูที่การปริมาณนะครับ ปริมาณนะครับ อันนี้ อ่า ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ สูงสุดอยู่ หนึ่งแสน นะ อันนี้ก็ผมก็เอาขั้นต่ำสุดเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ผมเอา หนึ่งร้อย เลยแล้วกัน โอเคนะครับ ผมเอา หนึ่งร้อย นะครับ ค่าบริการนะครับ เฉลี่ย สอง บาทนะครับ อันนี้ถูกมากเลยนะครับ ร้อยแชร์ อ่ะ เดี๋ยวผมกดซื้อเลยเนาะ อ่า พอซื้อแล้วนะครับ ก็ จะขึ้นหน้าต่างนี้มานะครับ แสดงว่าทำการสั่งซื้อเสร็จสิ้นแล้วนะครับ โอ้ ขออภัยนะเพื่อนๆ เมื่อกี้ ลดแรงไปหน่อย อ่ะ มาต่อกันเลยครับ อ่า แสดงว่าเพื่อนๆซื้อ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ทำให้เพื่อนๆทำการรอได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวระหว่างรอผมพาทัวร์เว็บไซต์เนาะ อ่า ก็ อันนี้คือประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็เป็นออเดอร์ที่เพื่อนๆเพิ่งสั่งซื้อไปนั่นเองนะครับ ก็มาดูซ้ำกันได้เลย ก็มีรหัสนะครับ มีสถานะรอการดำเนินการนะครับ แล้วก็ที่เหลืออยู่นะครับ ที่ ปริมาณไปนะครับ อันนี้ อ่า แล้วก็หัวข้อเติมเงินนะครับ ก็การเติมเงินมีสี่ช่องทางนะครับ สแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet อั่งเปา Wallet แล้วก็ Q คิว อาร์ Code นะครับ เอ้ย ขอโทษนะเพื่อนๆ คริปโตนะครับ ขออภัยจริงๆ เร็วไปหน่อยครับ อ่า แล้วเดี๋ยวผมมาสแกน คิว อาร์ Code ให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่า กรอกจำนวนเงินลงไปนะครับ แล้วก็กดเติมเงินได้เลย กดแล้วนะครับ สแกนก็ขึ้นมาแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการสแกนได้เลย พอสแกนแล้วนะครับ ก็จำนวนเงินของเพื่อนๆก็จะขึ้นมาด้านขวาบนนะครับ อันนี้ พอขึ้นมาแล้วนะครับ ได้เงินแล้วนะครับ ก็ไปดูการบริการกันเลยทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะมี Facebook นะครับ แล้วก็มีให้เลือกอีกมากมายเลยนะครับ แล้วก็ YouTube TikTok Instagram นะครับ ให้เพื่อนๆมาเลือกดูได้เลยเนาะ แล้วก็กดดูรายละเอียดตรงนี้ด้วย ให้เพื่อนๆอ่านให้เข้าใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ หรือออเดอร์ล่าช้านะครับ ล่าช้าสัก สิบ นาที สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีอะไรประมาณนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ติดต่อสอบถามแอดมินโดยตรงเนาะทาง ไลน์ เนาะ ไลน์ แอท เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส นะครับ ใส่แอดนำหน้านะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกทาง ไลน์ นะครับ ก็มีตัวช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็เป็นแอดมินทางเว็บไซต์เนาะที่จะตอบเพื่อนๆนะอันนี้ อ่า ก็ให้แอดมินทางเว็บไซต์ตอบเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความตรงนี้แล้วก็ส่งตัวได้เลยครับ อ่า แล้วก็มีอีกอันนึงนะครับ อ่า แนะนำเพื่อนนะครับ อันนี้ไฮไลท์เลย ก็คือ copy link ของคุณนะครับ แล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับ อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว โอเคครับ อันนี้ผมก็พาทัวร์เว็บไซต์หมดแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ก็ไปดูแชร์กันเลยนะครับ ว่าขึ้นหรือยังเนาะ ถ้ายังไม่ขึ้นนะครับ ลอง refresh สักหนึ่งทีนะครับ โอเคครับ ก็ทยอยขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะทยอยขึ้นมาอย่างนี้จนเต็มนะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องรอหน่อยนะ โอเคครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ปั๊มแชร์ ปั๊มไลค์ หรือปั๊มอะไรอื่นๆนะครับ มีบริการอื่นๆอีกนะ ในเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ